สวัสดีครับพบกับช่องอุ้งซิ่งนะครับ เพจเด็กซอยเจ็ดทีม วันนี้งานด่วนครับ ช่างก๊อฟเขามาทำให้ครับวันนี้ ทำเจ้าลิงลมครับวันนี้ กลับมาจาก
ติดไม่ติดไม่รู้นะครับ
ทำบุญ
ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
มันสะอาดไหมล่ะต้องล้างให้มันสะอาดหาผ้ามาเช็ดให้อย่าให้มีดินให้มีอะไรเหรอเนาะ
ติดไม่รู้ ติดไม่ติด
นี่ช่างก๊อฟมาทำให้ครับ ไม่รู้ว่าได้ของเล่นมาใหม่ครับไม่รู้อะไรบ้างนี่
ของเล่นเด็ก
ก็ก็ก็สั่งปืนฉีดน้ำมาครับนี่
อันนี้ไปไหม
ปืนสีน้ำ
เออ
ปืนสีน้ำ
ไอ้ ปืนฉีดน้ำครับนี่ครับ แล้วก็ลูกปั๊มนะครับ
กำลังมาจะถ่าย
แก้วน้ำ
ตั้งก็ไปถ่าย
นะครับกำลังจะประกอบหัวฉีด
ทำรถไถใหม่นะครับ
เป็นปืนฉีดน้ำเลยครับ รูใหญ่ดี
ไม่มีแรงครับ
อืมแรงหมดครับวันนี้ เดี๋ยวสู้คันเขียวไม่ได้ครับคันเขียวเขาจัดเต็มแล้วคันเขียว
อืมอันทออันเท่ๆนะน้องหนู
เดี๋ยววิ่งตามไม่ทันคันเขียวครับ
งัดพวกกัน
ต้องจัดครับต้องจัด
โอ้ท่อเท่ๆดีโคตรลั่น
นั่นผู้ใดไปตีมัน
ตรังตุ้มตรังตุ้ม
ไปตีนั่นงัดอยู่นี่
อืม
ท่อผุนโคตรลั่นอ่ะ
อ๋ออันนี้แล้วกัน ไผ่โอ้เดี๋ยวแก้วใส่โอ้แก้วแก้ว
แก้วหัวแล้วระดับนี้
ไอ้ อันนี้มาเคลียร์นี่มึง ไหน นี่อันยังได้เริ่มเรียมก็ได้เคลียร์นี่
เล่มเล่มอันนั้นบอกไขพวก
อืม
เอ้า แก้วแก้วก็ไม่
ฮะ
โอ้ไม่ทำอะไรเลย
น้ำแข็งไหลไป
ทำไมครับไล่ข้างไล่ข้ามติดไล่ข้างเต็มระบบครับ
ไอ้เรียบร้อยแล้ว
เหลือเหลือเหลือสปริงวาลครับไม่มีตังค์ซื้อ
หยังอันนี้ของกู โหดวะ นี่นี่ชี้ตู
ตักเลยตักเลย
หลังงามเปิดยังไง
เออ
บอกดันนี่ไหม
ว่ามาหกตัวผม ไม่เอาผม จุ่มนี้พากันไปเอาใบยี่ใส่บอล
มันสลาบ่
คงไป
เอ็ม
เนาะ
เจ้าขายอยู่บ่
อ๋อ ขายในหนูยูทูบเบอร์ใช่ไหม
sorry sorry
ยูทูบเบอร์
ตัดเอาเลยตัดเอา
อยู่น้ำช่องดังเลย ไปจอดลงกันทันที เครื่องมือช่างเพิ่น
มีดอก
เกิน
เปลี่ยนทรงยัง
แหวน เอาแหวนบ่ออก แพ้นี่บ่
อ้าวคือมีอันใหญ่เอียงขาวๆผู้ใดมาพัน
โอ้ยมันเข้าไปตันหูน้ำมันมันเนาะ ขาพันเกลียวบ่
ขาพันเกี่ยวทีนี้
อ๋ออันพันไว้ที่มันมันมันเยิ้มมันเยิ้ม
บ่
อืมมันเยิ้ม
เปลี่ยนโอลิงมันก็เศร้าเลย
โอลิงมันอยู่บนไหน
ก็นี่ดิในน็อต
มันเป็นแหวนทองแดงมันบ่
เป็นโอลิงซื่อๆ
กี้ กี้
พันในตัวมันยังอยู่ต้องเยิ้ม
กี้
จะได้ฟันไปคือเก่าที่สัน
กดติดตามโทรศัพท์คุณชัก
จอกจอก เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยครับ ของใหม่ต้องยัดของใหม่ครับ
ไร เจ็บไม่ลื่น ฮะ
ไปไปใส่อีก
คนถือไฟหายครับ
ย่าหายหมดเลย งานออกมาแล้ว
ลุก
นี่เด้โอลิง
ยิ่งชึกพี่นี่
ถอดเฮ็ดง่ายอยู่ดอก ให้ไฟโมแบตบ่มีอีก
โอ้ใส่หัวไว้
บ่ทันแย่งครับ
กลางวันเราไม่ทำครับทำกลางคืนครับ
โอ้ดาวแม่ง
อืม
เงา เงา
ไผ
ปั้นคอมัน
เหี้ย ใช่ล่ะ เฟะ เอ้า
ฉัน
ยังอยู่กับ อะไร ตาบัก
นี่ไงแฮะ เอฟเลย ใช้ถ้วย
รอรอชมต่ออีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ